เย็นที่ผ่านมากลายเป็นที่ฮือฮานะครับจับศรีสุวรรณ จรรยารวมถึงเจ๋งดอกจิกแล้วก็สสเป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติฐานที่ร่วมกันไปรีดไถอธิบดีกรมค้าข้าว 1,500,000 บาทแลกกับการไม่ร้องเรียนครับ ตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสนธิกำลังจับกุมนายศรีสุวรรณ จรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินที่บ้านพักแถวปทุมธานีนะครับที่เรียกเงินจากอธิบดีกรมการข้าว 1,500,000 บาทครับแลกกับการไม่เข้าไปร้องเรียนโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าวและโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวโดยอ้างว่าพบข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริต นอกจากนี้ตำรวจได้จับตัวนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติและยังจับตัวนางสาวพิมณัฏฐาจิระพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินร่วมกับนายศรีสุวรรณ ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบแถลงว่าช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้เสียหายได้นำเงินไปไว้หน้าบ้านตามที่ตกลงกับนายศรีสุวรรณหลังจากนั้นภรรยาของนายศรีสุวรรณออกมารับเงินที่แขวนไว้หน้าบ้านตำรวจซึ่งซุ่มดูพฤติกรรมจึงเข้าไปจับกุมทันทีขณะที่เข้าไปจับกุมพบว่านายศรีสุวรรณพยายามวิ่งหนีแล้วก็ทิ้งถุงเงินออกนอกบ้าน หลังจากนั้นนายศรีสุวรรณก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวครับ